ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อคำสอนของปราชญ์โบราณถูกเอามาเจอกับปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่ล้ำที่สุดในยุคนี้ ฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่เรื่องแต่งนะ แต่มันคือข้อเสนอจริง ๆ จังๆ จากพรรคการเมืองไทยพรรคหนึ่ง ที่เชื่อว่าการจับคู่ที่ดูสุดขั้วแบบนี้แหละ คือคำตอบในการแก้ปัญหาความยากจนของประเทศ เนี่ยแหละครับคือคำถามสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย คือมันเป็นการผสมผสานที่เหมือนมาจากคนละโลกเลยนะ แต่กลับถูกเสนอขึ้นมาเป็นพิมพ์เขียวสำหรับอนาคตของชนบทไทย เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าแนวคิดนี้มันเป็นแค่ความฝันสวยๆ หรือมันมีความเป็นไปได้จริง แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าไอ้ทางแก้ที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง เราต้องถอยกลับมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าปัญหาที่เขาพยายามจะแก้มันใหญ่แล้วก็ซับซ้อนขนาดไหน เพราะนี่ไม่ใช่แค่วิกฤตธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันคือวิกฤตที่ซ้อนอยู่ในวิกฤตอีกทีหนึ่ง สถานการณ์ของประเทศไทยในปี 2569 เนี่ย มันไม่ใช่แค่วิกฤตเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่า polycrisis หรือวิกฤตซ้อนวิกฤตครับ พูดง่ายๆก็คือมันเหมือนเป็นพายุสมบูรณ์แบบที่วิกฤตแต่ละลูกไม่ได้แค่มาพร้อมกันเฉยๆนะ แต่มันยังมาเสริมพลังให้กันและกันอีกทำให้สถานการณ์โดยรวมมันยิ่งแย่ลงไปอีก ทีนี้มาลองดูกันว่าส่วนประกอบของพายุลูกนี้มีอะไรบ้าง 1 เลยเศรษฐกิจที่โตช้าลง 2 หนี้ครัวเรือนที่พุ่งสูงจนน่าตกใจ 3 ประเทศเรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยแบบเต็มรูปแบบ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ คลื่นลูกใหญ่อย่าง AI ที่กำลังเข้ามาเปลี่ยนโลกของการทำงานแบบพลิกฝ่ามือเลย คือทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาพร้อมกันหมดเลยครับ และพอเราซูมภาพจากระดับประเทศเข้ามาดูในพื้นที่กรณีศึกษาอย่างที่สกลนครเขต 2 นะครับ เราจะยิ่งเห็นภาพชัดเลยว่าวิกฤตพวกนี้มันกระทบชีวิตคนจริง ๆ ยังไง ไม่ว่าจะเป็นกับดักหนี้สินของเกษตรกรที่แก้กันไม่ตกสักที ปัญหาดินเค็มกับภัยแล้งที่มาซ้ำๆทุกปี แล้วก็ปรากฏการณ์ครัวเรือนแหว่งกลาง ที่คนหนุ่มสาวต้องทิ้งบ้านไปหาเงิน ทิ้งลูกไว้กับปู่ย่าตายาย ทั้งหมดนี้คือปัญหาจริง ๆ ที่ผู้คนต้องเจออยู่ทุกวันครับ และท่ามกลางพายุวิกฤตที่ว่ามาทั้งหมดนี่แหละครับพรรคโอกาสใหม่ก็ได้เสนอทางออกที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย คือเขาไม่ได้มองไปข้างหน้าอย่างเดียวนะ แต่กลับหันไปหยิบเอาภูมิปัญญาเก่าแก่ของไทยเรานี่แหละ มาผสมเข้ากับเครื่องมือที่ใหม่ที่สุดในยุคนี้เลย แกนกลางของแนวคิดที่ว่าก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรือ SEP ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ หลักการสำคัญก็คือการสร้างสมดุล ผ่านความพอประมาณ มีเหตุผล แล้วก็การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ โดยมีเงื่อนไขสำคัญคือต้องใช้ความรู้และคุณธรรมเป็นตัวนำทาง เอาละครับ จุดที่น่าสนใจที่สุดมันอยู่ตรงนี้แหละ คือการเปลี่ยนปรัชญาที่ดูเป็นนามธรรม ให้กลายเป็นเครื่องมือที่จับต้องได้จริง ๆ อย่างความพอประมาณเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าต้องผลิตน้อยๆอีกแล้วนะ แต่หมายถึงการผลิตอย่างแม่นยำด้วย AI ที่ช่วยวิเคราะห์ได้ว่าตลาดต้องการอะไรกันแน่ ความมีเหตุผลก็คือการตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลมหาศาล ไม่ใช่การเดาสุ่มอีกต่อไป และการมีภูมิคุ้มกัน ก็คือการมีระบบ AI คอยเตือนภัยล่วงหน้าได้เลย นี่คือการอัปเกรดปรัชญาดั้งเดิมให้มันทรงพลังขึ้นมากๆเลยครับ และนี่คือการเปรียบเทียบที่ทำให้เราเห็นภาพชัดที่สุดเลยครับ แนวคิดนี้มันไม่ใช่แค่การเอาเทคโนโลยีมาใช้เฉยๆนะ แต่มันคือการสร้างระบบภูมิคุ้มกันอัจฉริยะให้กับชุมชนเลย เพื่อให้พวกเขาสามารถยืนหยัดและปรับตัวได้ในโลกที่มันผันผวนอยู่ตลอดเวลา แล้วจากปรัชญาที่ดูยิ่งใหญ่จะกลายมาเป็นนโยบายที่ทำได้จริงได้ยังไง พรรคโอกาสใหม่เขาได้วางแผนปฏิบัติการไว้เป็น 4 เสาหลักเลยครับ เพื่อเปลี่ยนแนวคิดนี้ให้กลายเป็นความจริงขึ้นมา มาดูกันเลยครับ แผน 4 ด้านที่จะเข้ามาจัดการกับปัญหาที่มันฝังรากลึกในพื้นที่โดยตรง เริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกเลย เสาแรกนี่คือการจัดการกับปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ นั่นก็คือหนี้สิน นโยบายแช่แข็งหนี้ 3 ปีเนี่ยไม่ใช่การพักหนี้ให้เฉยๆนะ แต่มีเงื่อนไขว่าเกษตรกรต้องเข้าร่วมโปรแกรมพัฒนาทักษะด้วย และที่เด็ดไปกว่านั้นคือการใช้สิ่งที่เรียกว่า AI Credit Scoring ครับ พูดง่ายๆก็คือ AI จะมาช่วยประเมินความน่าเชื่อถือจากพฤติกรรมการใช้จ่ายและความรับผิดชอบ ไม่ได้ดูแค่ว่ามีที่ดินค้ำประกันหรือเปล่า นี่มันคือการเปิดประตูสู่แหล่งทุนให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยที่เคยถูกปฏิเสธมาตลอดเลยนะครับ ต่อกันที่เสาหลักที่ 2 คือการแก้ปัญหาที่ต้นตอของการทำเกษตรเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เริ่มจากมีเซ็นเซอร์เล็กๆ คอยชิมดินเพื่อวัดความเค็มแบบเรียลไทม์เลยนะ จากนั้นข้อมูลจะถูกส่งให้ AI คำนวณว่าต้องใช้อะไรแก้ปัญหา แล้วต้องใช้ในปริมาณเท่าไหร่กันแน่ สุดท้ายก็ส่งโดรนของชุมชนไปจัดการได้อย่างแม่นยำเป๊ะๆ นี่คือการเปลี่ยนจากการเกษตรแบบตามมีตามเกิด มาเป็นการเกษตรที่ใช้ข้อมูลนำทางอย่างแท้จริงครับ มาถึงเสาหลักที่ 3 คือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากของดีที่มีอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ AI ช่วยออกแบบลายผ้าครามให้ดูทันสมัยขึ้น การใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนที่เหมือนกับการสร้างทะเบียนดิจิตอลที่ใครก็ปลอมแปลงไม่ได้เพื่อรับรองเลยว่าเนื้อโคขุนโพนยางคำเนี่ยเป็นของแท้จากฟาร์มจริง ๆ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคไปเลยหรือแม้แต่การใช้เทคโนโลยี AR VR มาสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวใหม่ๆ นี่คือการแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเทคโนโลยีสามารถเข้ามาส่งเสริมวัฒนธรรมได้ ไม่ใช่ทำลาย และเสาสุดท้ายครับคือการยกระดับคุณภาพชีวิต แทนที่จะให้สวัสดิการแบบเหวี่ยงๆเหมือนเดิม ก็ใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้ความช่วยเหลือมันพุ่งเป้าไปที่คนที่ต้องการจริงๆ และที่สำคัญมากเลยก็คือการนำบริการการแพทย์ทางไกล มาสู่พื้นที่ห่างไกล ช่วยให้ผู้สูงอายุหรือคนป่วย เข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แต่คำถามคือ แนวคิดที่มันล้ำสมัยขนาดนี้ จะสื่อสารกับชาวบ้านที่คุ้นเคยกับวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ให้เข้าใจได้ยังไง นี่แหละครับคือความท้าทายที่สำคัญที่สุด และเป็นจุดที่คนเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ ผู้ที่รับหน้าที่นี้ก็คือ ดรนิยมเวชกามาครับ โดยพื้นฐานที่เป็นถึงปริญญาเอกด้านพุทธจิตวิทยา แถมยังมีประสบการณ์เป็นสสในพื้นที่มาหลายสมัย ทำให้เขามีคุณสมบัติที่พิเศษมากๆ เลยคือ เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกของเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย กับโลกของความเชื่อและวัฒนธรรมท้องถิ่น และนี่คือข้อความหลักที่เขาใช้สื่อสารครับ ใช้ AI อย่างมีสติ ใช้เทคโนโลยีอย่างพอเพียง แค่นี้เลยครับ เป็นการวางกรอบให้เทคโนโลยีที่อาจจะดูน่ากลัวและไกลตัวกลายเป็นเครื่องมือที่มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตและหลักธรรมที่ผู้คนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ทำให้แนวคิดทั้งหมดนี้มันเข้าถึงง่ายขึ้นมากๆ เลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่าแนวทางนี้มันต่างจากคนอื่นยังไง ลองเอามาวางเทียบกับข้อเสนอของพรรคคู่แข่งหลักๆ ดูกันครับ จะเห็นว่าในขณะที่พรรคอื่นอาจจะเน้นเรื่องราคาสินค้าเกษตร หรือการปฏิรูปที่ดิน พรรคโอกาสใหม่กลับเลือกที่จะชูเรื่องการใช้ AI เพื่อลดต้นทุน หรืออย่างด้านสวัสดิการ ที่พรรคอื่นอาจจะเน้นความถ้วนหน้า พรรคนี้กลับเน้นความแม่นยำ โดยใช้ข้อมูลเป็นตัวนำ นี่แหละครับคือจุดที่สร้างความแตกต่าง
แน่นอนครับว่าวิสัยทัศน์ที่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ในโลกของความเป็นจริง มันย่อมไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน มันมีความท้าทายใหญ่ๆ รออยู่เพียบเลย แล้วพวกเขาจะรับมือกับมันยังไงล่ะ
คือมันมีอุปสรรคสำคัญรออยู่แน่ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องว่างทางดิจิตอลที่ผู้สูงอายุอาจจะใช้เทคโนโลยีไม่เป็น โครงสร้างพื้นฐานอย่างอินเทอร์เน็ตที่ยังไม่ครอบคลุม และคำถามสำคัญเลยก็คือ จะเอางบประมาณมหาศาลมาจากไหน แต่ทางพรรคเขาก็ได้เสนอทางแก้ไว้นะครับ เช่น การจ้างคนรุ่นใหม่ในพื้นที่มาเป็นพี่เลี้ยงดิจิตอล การสร้างพื้นที่ทดลองเล็ก ๆ ขึ้นมาก่อน หรือการให้เหตุผลว่านี่คือการลงทุนเพื่อลดความเสียหายที่มันอาจจะใหญ่กว่านี้มากในระยะยาว ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ เป้าหมายสูงสุดของข้อเสนอนี้ก็คือการสร้างโมเดลการพัฒนาที่ไม่จำเป็นต้องเลือกระหว่างความทันสมัย กับรากเหง้าทางวัฒนธรรม แต่มุ่งหวังที่จะสร้างอนาคตที่ทั้งสองสิ่งนี้สามารถเดินไปข้างหน้าพร้อมกันได้อย่างสมดุลครับ และคำถามสุดท้ายที่เรื่องราวนี้ทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อก็คือ โมเดลที่เริ่มขึ้นในพื้นที่เล็กๆ ของประเทศไทยแห่งนี้ มันจะมีศักยภาพพอที่จะกลายเป็นพิมพ์เขียวใหม่สำหรับการพัฒนาพื้นที่ชนบทในส่วนอื่นๆ ของโลกได้หรือเปล่า นี่คือคำถามที่น่าติดตามมากๆ เลยครับ